แอสตันวิลล่าม้ามืดที่น่าจับตามองครับ นี่คือทีมที่ผมจะมานำเสนอและจะมาพูดให้ฟังนะฮะว่าเหตุผลใดครับที่ผมรู้สึกว่าทีมงานของอูไนเอเมรี่เนี่ยจะเป็นทีมที่สามารถสร้างเซอร์ไพรส์ได้ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้านะครับ เริ่มตั้งแต่ผลงานของพวกเขา เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแอสตันวิลล่าค่อยๆ ยกระดับความสามารถของตัวเองขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากได้อูไนเอเมรี่เข้ามารับงานกุนซือเมื่อ หนึ่ง พฤศจิกายน หนึ่ง พฤศจิกายนเมื่อปีที่แล้วนะครับ จนกระทั่งพาทีมไปจบในระดับที่ได้ไปเล่นยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับ นี่จะเป็น pre-season แรกนะครับที่อูไนเอเมรี่ได้ดูแลทีมด้วยตัวเองแบบเต็มที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ และนั่นก็คือ เหตุผลที่เขาให้ทางสโมสรเนี่ยไปเอามอนชี่นะครับเข้ามาช่วยงานมอนชี่คือใครครับผมว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินชื่อของผู้บริหารคนนี้นะฮะเขาเคยเป็นผู้อำนวยการกีฬาที่เซบียาและมีส่วนสำคัญในการพาเซบียาคว้าแชมป์ยูโรปายูโรปาลีกสามสมัยติดต่อกันเรียกว่าสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับเซบียาในช่วงนั้นเลย แล้วก็เป็นช่วงอูไนที่อูไนเอเมรี่ทำงานอยู่ในถิ่นรามอนซานเชสปิดควรด้วยนะครับ หน้าที่ของมอนชี่นะฮะก็คือ การผลักดันเยาวชนที่มีแววให้ขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่นะครับ แล้วก็ ไปหานักเตะ no name จากหลากหลายประเทศทุกมุมโลกเลยนะครับ มาเข้าสู่สโมสรแล้วใช้ได้จริงจากนั้นก็ขายออกจากทีมด้วยราคาที่ได้กำไรมหาศาลเลยทีเดียวนะครับเขาย้ายออกจากทีมไปอยู่กับโรม่าระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็กลับมาอยู่กับทีมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นช่วงที่ เซบีย่ากลับมาเป็นแชมป์ยูโรปาลีกอีกครั้งในยุคของจูเลนโลเปเตกีนั่นแหละนะครับนี่คือฝีมือความร้ายกาจฉกาจฉกรรจ์ของมอนชี่แหละครับและตอนนี้นะฮะเขาจะได้กลับมาทำงานกับอูไนเอเมรี่ซึ่งถือว่าเป็นกุนซือคู่บุญคู่บวชกันอีกครั้งหนึ่ง มอนชี่ได้แสดงผลงานไปแล้วครับที่แอสตันวิลล่าในซัมเมอร์นี้นะฮะนั่นก็คือการไปเจรจาเอาปราการหลังดีกรีทีมชาติสเปนอย่างเปาตอเรสนะครับมาจากบียาเรอัลด้วยสนนราคา สามสิบเอ็ด ล้านปอนด์นะครับไปคว้าแนวรุกที่เรียกว่าฝีเท้าจัดจ้านมากมาจากเลเวอร์คูเซ่นอย่างมูซาเดียบี้ด้วยสนนราคา สี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับ ยูริติรมันย้ายมาแล้วก่อนหน้านั้นด้วยค่าตัวที่ฟรีนะครับจากเลสเตอร์เขามาก่อนที่มอนชี่จะเข้ามานะคนนี้แต่หลังจากนี้ครับมีอีกดีลหนึ่งที่น่าจับตานะฮะนั่นก็คือดีลของชูอัลเฟลิกซ์ครับแอสตันวิลล่ากำลังเป็นข่าวกับชูอัลเฟลิกซ์ของแอตเลติโกมาดริดนี่แหละนะครับถ้าทำได้นะฮะถ้าทำได้จริงๆนะครับแอสตันวิลล่าเนี่ยพร้อมแล้วนะครับพร้อมที่จะสร้างความสั่นสะเทือนให้กับเวทีพรีเมียร์ลีกครับจะเป็นอีกทีมหนึ่งที่มาสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับ ฟุตบอลลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษได้อย่างแน่นอนนะครับและอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าจะทำให้ แอสตันวิลล่าเป็นเป็นแบบนั้นได้นะครับนั่นก็คือเวลาเอเมรี่ได้ทำงานด้วยตัวเองแบบเต็มตัวแบบนี้กับสโมสรในพิกัดลักษณะแอสตันวิลล่าแบบนี้เขามักจะทำได้ดีเสมอครับเดี๋ยวเรารอติดตามครับสำหรับแอสตันวิลล่าที่ผมมองว่าจะเป็นม้ามืดที่จะสร้างเซอร์ไพรส์อาจจะยังไม่ถึงการลุ้นแชมป์แต่เวที top four มีสะเทือนอย่างแน่นอนครับ